สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้ของอาจารย์นันนะครับ อาจารย์นันท่านก็ปล่อยต่องวดเลยนะครับ อาจารย์นันหลังจากที่ห่างหายไปหลายงวดนะครับ กลับมาก็ถือว่าเลขเด่นล่างครับ ล่างต้องมีของอาจารย์นันเข้านะครับ ถือว่ามานะครับ ให้มาที่ ศูนย์หกเก้านะครับ อาจารย์นันนะครับอนันนะครับ เด่นล่างอย่างเดียวนะครับ บนไม่เกี่ยวนะครับสองตัวนี้มาบนก็ไม่เกี่ยวนะครับ อาจารย์นันให้เด่นล่างเนาะให้เด่นล่างอย่างเดียวนะครับ จริงๆของอาจารย์นันมีมีมีสี่ตัวนะครับสามศูนย์หกเก้านะครับ แต่เพียงว่าอาจารย์นันบอกว่าตัวเด่นที่มากที่สุดก็คือศูนย์หกเก้านะครับ ท่านก็เลยตัดมาให้ที่สามตัวนะครับ ก็ถือว่าแม่นครับถ้าว่า อาจารย์นันเขาก็ให้มานะครับเป็นเลขหกชุดเนาะ เป็นตัวเลขหกชุดนะครับ ก็หกศูนย์นะครับแปดศูนย์ ศูนย์สองนะครับถ้าไม่ออกเบิ้ลอย่างนี้โอกาสที่จะเข้าก็มีนะครับ ของอาจารย์นันนะครับ อ่าหกสอง อ่าตัวนี้เข้าบนนะครับเราไม่เราไม่คิดเนาะเพราะว่าอาจารย์นันเขาเน้นมาที่เด่นล่างอย่างเดียวนะครับเด่นล่าง ก็ยังแม่นนะครับหลังจากห่างหายไปที่หลายงวดนะครับอาจารย์นันก็กลับมา ก็ส่งตัวเลขมาให้ งวดแรกก็มาเลยนะครับตัวเด่นล่างต้องมีนะครับต้องมี ล่างต้องมีศูนย์หกเก้าต้องมีมานะครับล่างของอาจารย์นั้น เดี๋ยวเราไปดูของงวดใหม่ละครับไปดูของงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ของอาจารย์นั้นนะครับเขาให้มาท่านให้มาที่อนันนะครับ เขียนกลมเลย เด่นล่างนะครับเด่นล่าง ถ้าใครไม่เห็นก็ ขยายหน้าจอนะครับเพราะว่าที่ ผมเขียนก็ ตัวใหญ่อยู่นะครับถือว่าตัวใหญ่มากแต่ในโทรศัพท์ก็อาจจะมองเห็นตัวเล็กนะครับก็ ขยายหน้าจอนะครับ ดูของอาจารย์นั้นงวดนี้นะครับพองวดเมื่อกี้ก็มานะครับ เป็นเลขล่างสามตัวนะครับ อาจารย์นั้นเขาเน้นที่ว่าเป็นล่างนะครับถ้าว่าสามตัวก็ถือว่าน้อยตัวมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาจับชนกับของอาสูตรของเฉลิมชาติอีกครั้งนะครับเพราะว่า เราต้องเอาให้ชัวร์เหมือนงวด ที่วันที่สิบหก เดือนสิบนะครับวันที่สิบหกเดือนตุลานะครับ ของอาจารย์นั้นปล่อยต่องวดมานะครับท่านให้มาที่อ่า สองนะครับ สองหกนะครับ สองหก ห้านะครับ อ่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ห้านะ สองหกแปดนะครับ เป็นสองหกแปดนะครับ ก็สามตัวนะครับสามตัวมาล่างนะครับ ล่างต้องมีสองหกแปดนะครับเป็นเลขเด่นของอาจารย์นันนะครับงวดนี้มีสามตัวนะครับท่านบอกอย่างนั้นเนาะงวดเมื่อกี้มีสี่ตัวนะครับ ท่านตัด ตัวออกเหลืออยู่สามตัวนะครับ แต่งวดนี้ท่านบอกว่าได้มาแค่สามตัว ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีนะครับสามตัว แล้วท่านก็ให้ตัวเด่นมานะครับเน้นไปที่นะครับเน้นไปมีตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นไปที่ เน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับ เน้นของอาจารย์นั้นคือ สองนะครับ แล้วก็แปดนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่เห็นเลขอาจารย์นันแล้วคิดว่าตรงใจก็ เอาไปพิจารณาได้นะครับเตรียมไว้หยิบจับลอตเตอรี่เนาะ มีตรงใจบ้างหรือเปล่าครับ ก็วันนี้ เป็นวันที่สิบ สิบแปดนะครับเป็นวันที่สิบแปด ก็ไม่แน่นะครับเพราะเราอาจจะฝันต่องวดเนาะ อาจจะฝันต่องวดแล้วก็มาตรงกับเลขอาจารย์นัน เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับตัวเลขทุกตัวมีโอกาสหลุดและมีโอกาสมานะครับ เฉลิมชาติไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เฉลิมชาติด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ เฉลิมชาติ ได้ทำคลิปและหาสูตรตัวเลขมาให้เพื่อนๆได้ เอาไปไว้ เสี่ยงโชคกันนะครับ ก็เป็นคลิปแรกของงวดใหม่นะครับเป็นคลิปแรกของงวด วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับหรือเดือนพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ วันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบเอ็ดพศหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ของอาจารย์นันมาเป็นคลิปแรกเลยนะครับมามาก่อนใครเลยนะครับ สองหกแปดนะครับ ส่วนของเก่าของอาจารย์นันนะครับก็ก็ถือว่าเดินดีแต่ว่าอาจารย์นันมาปล่อย คลิปแรกหลังจากที่หยุดไปหลายวันแต่เลขเขาออกเบิ้ลนะครับเป็นออกเบิ้ลเนาะ ถ้าไม่เบิ้ลก็โอกาสที่จะ ติดคู่ของ อาจารย์นันก็มีสูงมากนะครับเพราะท่านก็ให้คู่หลักศูนย์มานะครับ คลิปนี้ก็ให้มาแล้วก็ท่านก็ให้เน้นมาที่สองตัวด้วยนะครับ สองหกแปดนะครับท่านให้เน้นมาที่สองกับแปดนะครับ ท้ายสุดนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปเฉลิมชาติก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านมีโชคครับ เฉลิมชาติก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ